นี่ก็คือนกที่ ต่อได้มานะครับเป็นลูกนกที่ต่อได้มาเมื่อวานนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มาอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ จักรพงศ์ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับตอนนี้ต้องมาดูแล ถั่วนะครับถั่วเขียวอยู่กลางทุ่งนานะครับ ถั่วเขียวก็ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกฝักแล้วครับที่ถ่ายให้ดูรอบก่อนบานนะครับบานมันต้นเล็กขึ้นแล้ว แล้วก็ตอนนี้ ฉีดปุ๋ย พ่นยาฆ่าแมลงนะครับก็ ถือว่าดีพอสมควรนะครับไม่เท่าที่ควรไม่ได้ดังใจเรานะครับเพราะว่า บรรยากาศอากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับก็เลย ผมบานก่อนเขานะครับผมบานก่อนอากาศไม่ค่อย เหมือนเขานะครับก็เลย ต้นเล็กไปหน่อยต้นเตี้ยไปหน่อยนะไม่เป็นไรครับวันนี้ก็มา นานๆมาเจอกันทีนะครับต่อนกก็ไปต่อ บ้าง แล้วก็ เมื่อเช้านี่ก็มาเล้าอยู่นี่ครับตั้งแต่เช้าเลยอยู่ทุ่งนานะครับเพราะว่านกป่าเยอะอยู่เหมือนกัน มารบกวนถึง เถียงนาเลยนะครับ ก็เลยเอา นกขึ้นพาดดูว่าจะเหยียบหรือเปล่าแต่พอพาดแล้วมันรู้ครับมันรู้ว่า มันเคยโดนมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ ที่คุยกันมา ก็ ยังไม่เกินเรื่องอะไรให้ฟังเพราะว่าวันนี้ผมจะพูดเรื่องว่า เล่าเรื่องว่านกนะครับนกเขาใหญ่ของเรานี่แหละครับนกเขาใหญ่นกเขาชวานกเขา ไฟนะครับอันนี้คือครอบมาเลยคือประเภทนกเขานะครับ นกนี่อุปนิสัยของนกนะครับอุปนิสัยของนกนกเขาใหญ่นกเขาชวาจะชอบอยู่ ตาม ที่ราบ เชิงเขานะครับที่ราบตามป่า ที่มีป่ามีแหล่งน้ำนะครับพวกนี้จะนกขี้ร้อนนะครับจะ ชอบอยู่ตามพุ่มไม้นะครับพออากาศ ร้อนหน่อยแดดร้อนก็จะเข้าไปซุกอยู่ในพุ่มไม้แล้วก็ตัวไหนที่คึกก็จะขัน เรียกนะครับเสียงใหญ่ๆเสียงเล็กๆก็แล้วแต่เสียงของเขานะครับ เสียงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเสียง นกนี่จะไม่ได้เสียงเท่ากันนะครับมีเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่นะครับ มันจะเป็นยังไงมีหลิ่วตันริวเฟือง เทพพนมคูอ่างอะไรมันมีหลายอย่างนะครับสำหรับน้องมือใหม่นะครับน้องๆมือใหม่ก็ผมจะแนะนำว่ามันจะอยู่ตรงไหนเวลาไปต่อจะได้รู้หมายนะครับรู้หมายว่ามันควรจะไปต่อตรงไหนนะครับไม่ใช่ว่าจะไปต่อในป่าทึบนะครับป่าทึบ นกพวกนี้จะไม่ค่อยอยู่นะครับอยู่ก็คือเข้าไปนอนแล้วก็เข้าไป หลบร่มนะครับหลบร่ม ก็ไม่ต้องไปต่อข้างในนะครับดีไม่ดีโดนเหยี่ยวนะครับอยู่ในพุ่ม กลางวันเหยี่ยวเข้าพุ่มนะครับเห็นอาจจะเป็นอาหารได้ แต่ออกมาด้านนอกนะครับเป็นที่โล่งนะครับที่ป่าโล่งเป็นชายป่าชายภูเขานะครับเป็นป่าเป็นลานนะครับพวกนี้จะชอบอยู่ตามถ้ามีตรงไหนมีลาน ดินลาน ต้นไม้นะครับต้นไม้อยู่ข้างลานมีที่ลงกินนะครับลงกิน เศษ พวกถั่วเขียวพวก ถั่วตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเขาจะชอบอยู่ตรงนั้นไม่ชอบอยู่ที่เปียกแฉะนะครับพวกนี้จะอยู่ที่แห้ง นะครับอย่างเช่นแถวอีสานนะครับแถวอีสานจะมี นกเขาเยอะนะครับตามลุ่มตามดอนนะครับ ตามโคกพี่น้องตามโคกบ้านเฮาเนาะสายอีสาน อยู่ตามโคกตาม ละแวกป่าละเมาะ มีสระน้ำนะครับ ผู้ใด อยากได้นกมาเลี้ยงบางครั้งเพิ่นก็ เอา ตะไคร้คายสวรรค์คายเรดานี่เขาเอิ้นคายเรดาคายสวรรค์ไปดักก็มีผู้เพิ่นอยากมาเลี้ยงนะครับถ้าอย่างเรานะครับเป็นคน พวกชอบต่อนะครับพวกชอบต่อเป็นสายต่อก็เราก็ต่อนะครับถ้าติดตะข่ายไม่มีฝีมือนะครับ <laughs> ถ้าติดตะข่ายไม่มีฝีมือต้องมีนกต่อมีเพนียดมีเส้านะครับ อย่างเส้าจักรพงศ์เพนียดจักรพงศ์อย่างนี้ครับรับประกันความหมานนะครับ มีดินดำถ้าอยากให้นกจ้วก็ดินดำนะครับ อันนี้ก็ อุปนิสัยของนกนะครับต่อไปไม่ต้องไปสาธยายดินดำจวดอยู่แล้วครับ มันจะชอบอยู่ตามหารังตามต้นไม้ ไม่ทึบนะครับ นกเขาเนี่ยต้นไม้ไม่ทึบ รังก็ไปเอาแค่ กิ่งไม้ใหญ่ๆขวางกันเป็นเท่านี้ ขวางกันอยู่ วางไข่2 ฟองถึง3 ฟองนะครับ แต่ก็ออกมาแค่2นั่นแหละครับถ้าตัวไหนสมบูรณ์หน่อยก็3ถ้าตัวไหนไม่สมบูรณ์ก็2 2ก็อาจจะได้1บางทีอาจจะได้2ตัวนะครับ แล้วจะหากินตาม ป่าชายป่านะครับตรงที่มี ส่วนมากสังเกตดูนะครับ จะมี ป่าผักเสี้ยนผีนะครับ ถั่วไอใบดอกสีม่วงตามข้างทงข้างทางนะครับมันจะเป็นเหมือนเม็ดถั่วนั่นแหละครับจะเก็บกินตรงนั้นนะครับหญ้าปากคงปากควายตามทุ่งไร่ทุ่งนาเม็ดข้าวที่เลื่อจาก การ เก็บเกี่ยวนะครับจะทำให้นกลงมาหากินตรงไหนที่มี ป่าข้าวป่าถั่วนะครับถั่วเขียวอย่างถั่วเขียวนี่ครับอีกสักหน่อยเนี่ยผม เกี่ยวไปเพราะว่าตัวถั่วเขียวนี่เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ทุกเม็ดนะครับ มันจะมีเศษมีแตกมีอะไรร่วงอยู่ตาม พื้นท้องนาเรานกเขานกเขาใหญ่นกเขาชวานกเขาไฟนก พิราบนะครับมาหากินนะครับเขาจะอยู่ชอบอยู่แบบนี้นะครับ แล้ว การเป็นอยู่ของเขานะครับเป็นนกที่นะครับนิสัยของนกเขานี่ก็คือ จะเป็น นกที่ชอบให้เอาใจนะครับ จับบ่อยๆย้ายที่บ่อยๆ จะจำหน้าเจ้าของ ได้ดีได้ไวนะครับ ถ้าคนไหนไม่ถูกโฉลกเข้าไปใกล้เขาก็ไม่ได้นะครับ เขาจะดิ้นนะครับเหมือนไม่ถูกโฉลกนะครับมันมีกลิ่นไอปีศาจนะครับ ผมจะบอกให้ว่าคนไหนเคยฆ่านก เคยทำร้ายนกไปยิงไปล่าอย่างเงี้ยครับ ถ้าไปทำเขาเขาจะมีกลิ่นมี ไอสาบนะครับ ของในตัวเขาเอง เขาจะรู้เลยว่าดิ้นพล่านเนี่ยนะครับบางตัวไม่ถูกโฉลกกับเราก็จะดิ้นบางตัวที่ถูกโฉลกนี่แป๊บเดียวดีดมือแป๊ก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 เนี่ยคูเลยคูเล่นกับเราเลยนะครับคนที่ชอบเล่น ก็ดีดมือเล่นได้เลยนะครับอุปนิสัยจะชอบยกย้ายไปนั่นไปนี่เหมือนไก่นี่นะครับไก่ นี่ไก่เราเลี้ยงไว้เนี่ยหว่านอาหารให้ทุกวันเอาอาหารให้กินทุกวันเวลาเราไปจับไปร้องเป็นจะเป็นจะตายนะครับ ก้ากเลยไก่ชนเหมือนกันไก่แจ้เหมือนกัน พอมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะครับ สัญชาติป่านะครับสัญชาตินกป่า ไม่ว่าแต่นกป่าครับผมบอกให้เลยว่าถ้านกลูกผสมเหมือนกันถ้าไม่จับ ถ้าไม่ย้ายที่ไม่ลูบไม่คำยังไงก็ ไม่เชื่องครับดิ้นเหมือนเดิม นกจะดิ้น ให้สังเกตนกถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็ดิ้นก็คือนกตาโพนๆซะหน่อยหัวเล็กๆตาโพนๆดิ้นแต่ขันดี นะครับขันดีเอาไปต่อนี่ดิ้นจะตายในปีกแตก ดิ้นปีกแตกจมูกแตกก็ยังขันนะครับถ้านกแบบนั้น เราก็ลองดูว่ามันดิ้นว่าไม่เอาไปสักทีไม่เอาไปต่อก็ไปลองดู ให้มันดิ้นเถอะ ไม่ตายไม่ตายเอาขึ้นต้นยังไม่หนีจากต้นเลยครับขันก็มีนะครับ เป็นนกต่อที่ดีก็ได้ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ เราควรจับบ่อยๆนะครับย้ายที่ พ่นน้ำนะครับพ่นน้ำอย่าไปจับอาบน้ำนะครับอาบน้ำนี่นกถ้าเป็นนกใหม่ทำเลยถ้าเป็นนกเก่าได้มานกเก่าๆนก เขาไม่เคยทำสักทีนะครับนกเขาไม่เคยอาบน้ำอาบท่าให้สักที ไปจับอาบน้ำเมื่อขนหลุดขนร่วงหมดนะครับอย่า ไปทำนะครับ ไม่ควรนะครับ เราก็พ่นน้ำแค่นกเขาเนี่ยสังเกตดู ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ที่เราไปดูนะครับเราไปซุ่ม ตาม สระน้ำต่างๆเขาเล่นน้ำเขาอาบน้ำเขาจะไม่อาบแบบเปียกเหมือนนกประหลอด นะครับ เอาหัวทิ่มปั๊บปั๊บปั๊บสะบัดใส่ หัวไหล่นะครับ สไลด์ขนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาก็ไปแล้วครับตากแดดนั่นแค่นั้นก็คือจบนะครับ นี่นะครับ นกเขาเนี่ยจะอยู่ทุ่งโล่งนะครับทุ่งโล่ง ป่าไอ้ทุ่งกว้างนะครับ ชาย ริมมี แม่น้ำนะครับนกเขา แล้วก็ อายุของเขานะครับอายุของเขา ก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมตามผมประสบการณ์ที่ผมไป เคยไปดูนะครับ ไปดูตามบ้านนั้นบ้านนี้นะครับ ไปทั่วสารทิศนะครับที่ตามประสบการณ์ที่ไปเห็นก็เคย สอบถามคนแก่ว่าคนแก่นี่ก็อายุก็ต้อง60 กว่าแล้ว เขาบอกว่าเขารับมรดกนกตัวนี้จากพ่อเขาพ่อเขาเล่นมาตั้งแต่อายุ20เล่นมาตั้งแต่อายุ20แล้วที่นี่เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจนอายุ70กว่า แกเสียชีวิตนะครับลูกเอามาต่อได้ไอ้เนี่ย ผมเอามาต่อเนี่ยตอนนี้ผมก็อายุเท่าไหร่60กว่าๆแล้ว โอ้นกตัวนี้ สามารถที่จะอยู่กับเราได้นานพอสมควรนะครับนกแต่เดี๋ยวนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะนกตัวนั้นครับผมถามซื้อเขาไม่ขายมันจะเป็นปากขอด้วย เป็นปากขอเขาไม่ขายหลิ่วตันปากขอนะครับเขาไม่ขายก็เลย พอนกตัวนั้นตายไปสักพักหนึ่งก็เจ้าของก็ ลูกชายของตาคนนั้นก็เสียชีวิตด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตเพราะนกนะครับคือหมดอายุขัยของแต่ละคน นะครับถ้าแกขายให้ผมตอนนั้นแกก็ได้เงินใช้แล้วก่อนเสียชีวิต <laughs> ตอนนี้ไม่ขายผมให้แล้วแกไม่ปล่อยก็บอกว่าเป็นมรดกของพ่อแกให้ โอเคไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันอันนี้ความเชื่อความรักความผูกพันนะครับถ้าได้เลี้ยงก็ถือว่าเรารักนะครับผูกพัน แต่จักรพงศ์นะครับ ผูกพันก็คงไม่ได้เพราะว่าเราเป็นสายนี้สายหาให้เพื่อนหาให้ พี่น้องนะครับ ก็ ถึงจะชอบขนาดไหนรักขนาดไหนถ้าท่านอยากได้ผมก็ให้ได้นะครับเรื่องนกเนี่ยครับ อายุไขก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีบางทีเราอายุสั้นกว่านกอีกนะครับไม่แน่ชีวิตคนเราทุกวันนี้นะครับ ก็ ให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับอย่างทุกคนนะครับพี่น้องทุกคนให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้พ้นจากภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คุยมาก็นานพอสมควรนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ทั่วประเทศและพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ให้ความเมตตา ให้ความอุปการะคุณกับจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทราบเป็นพะเนียดเป็นดินดำ เป็นนกนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความไว้วางใจนะครับจักรพงศ์ก็จะหาสิ่งดีๆให้พี่น้อง โดยที่ให้คุ้มกับ พี่น้องไว้วางใจนะครับก็ ไม่พูดปดมดเท็จกันแล้วครับบาปแก่ขนาดนี้แล้วอย่าเลยครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับ สำหรับวันนี้จักรพงศ์ก็มีเรื่องจะเล่าอุปนิสัยของนกนี่แหละให้ฟังนะครับ มีแค่นี้นะครับ หรืออาจจะมีท่านไหน ชี้แนะมานะครับ ก็ชี้แนะมาได้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไร ถามจักรพงศ์มาบางครั้งจักรพงศ์ก็คิดไม่ออกนะครับก็ว่า ท่านคิดออกก็บอกมานะครับ แบบ ผมจะทำให้ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับความรู้มันมีแต่คิดไม่ออกว่าจะเล่าเรื่องอะไรนะครับโอเคครับ คุยมาก็นานพอสมควรก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคืออย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้จักรพงศ์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับแฟนเพจ Facebook หรือ TikTok นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ